เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2533 ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ เล่นกันเป็นแสนจริงหรือเปล่า คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม FC และคนที่สงสัยให้นะครับ เข้าไปดูคลิปพร้อมกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆเรื่องประเด็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2533 กันนะครับว่าเอ๊ะเหรียญ1บาทปี 2533 เนี่ยราคาเป็นแสนจริงเปล่าเนื่องจากมีหลายคนเนี่ยถามผมเข้ามาใน Facebook Fanpage นะครับว่าเอ้พี่เหรียญ1บาทปี 33 ราคาเท่าไหร่เหรียญ1บาทปี 33 ราคา 300,000 เปล่าครับพี่เอ้ยเหรียญ1บาทปี 33 ราคากี่แสนราคาเท่าไหร่นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆฟังทุกคนเลยนะครับก็ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ฝากพิมพ์เม้นต์นิดนึงนะครับว่าฟังหน่อยนะจะได้มีความรู้ช่วยพิมพ์หน่อยนะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วช่วยพิมพ์หน่อยนะครับฟังหน่อยนะจะได้มีความรู้อย่าดูแต่รูปหน้าปกนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยเป็นเหรียญกษาปณ์พระบรมรูปพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตสูงถึง 409,924,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตสูงถึง 400 กว่าล้านเหรียญนะครับในขณะที่เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 เนี่ย ที่มีจำนวนการผลิตแค่ 4 ล้านกว่าเหรียญเนี่ยราคายัง 600-700 นะครับสำหรับช่อฟ้าหางยาวนะครับแล้วเหรียญเนี้ยที่จำนวนการผลิตสูงถึง 400 กว่าล้านเหรียญเนี่ยราคาจะเป็นแสนถึง 300,000 มันเป็นไปไม่ได้เลยครับเหรียญเนี้ยต่อให้เป็นบล็อกพระเศียรตรงก็ราคาไม่ถึง 300,000 ครับพี่น้องครับเนื่องจากมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนถามกันเข้ามาแบบโอ้โหเยอะมากนะครับถามกันเป็นรายวันเลยครับว่าพี่เหรียญ1บาทปี 33 ราคา 300,000 จริงเปล่า 300,000 จริงไหมนะครับเหรียญนี้ราคาปัจจุบันยังไม่มีการซื้อขายนะครับปัจจุบันผมยังไม่เคยเห็นการซื้อขายเหรียญนี้ราคา 300,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ10ปี33โอเคเหรียญ10ปี33ราคา 300,000 ใช่ครับแต่ต้องแท้นะครับแต่เหรียญ1บาทปี33ไม่ได้ 300,000 แน่นอนครับเพื่อนๆอาจจะดูจากหน้าปกผิดหรืออาจจะไปดูจากเว็บอื่นอาจจะไปดูจากช่องอื่นมาหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับเพื่อนๆแต่เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2533เนี่ยปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ถ้าเหรียญเป็นพระเศียรตรงอย่างเงี้ยสภาพสวยๆอาจจะซื้อขายกันหลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับดูนะ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจากด้านหลังไปหน้านะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ดูเห็นในกล้องไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ ปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพราะว่าหาง่ายมากนะครับเหรียญ1บาทปี33ปัจจุบันยังพบเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับพบเจอได้ค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญ1บาทปี33ไม่ได้ราคา 300,000 แน่นอนนะครับเหรียญที่มีราคา 300,000 มีเพียงเหรียญ10บาทเพื่อนๆฟังชัดๆนะครับเหรียญ10บาทปี 2533 และเหรียญ10บาทกับเหรียญ1บาทเนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับเหรียญ10บาทเป็นเหรียญ2สีครับคือสีเงินกับสีทองนะครับแต่เหรียญ1บาทเนี่ยเป็นเหรียญสีเงินดังนั้นมันต่างกันพอสมควรนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนจำผิดเนี่ยก็ขอให้เป็นความรู้เอาไว้นะครับ เหรียญ1บาทปี33เนี่ยมีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าอุ้ยพี่มัน 300,000 จริงไหมคือตอบตรงนี้อีกครั้งว่าไม่จริงนะครับหากใครฟังคลิปมาถึงจุดนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าฟังคลิปอย่าดูแต่หน้าปกนะครับเพราะผมเชื่อเลยว่าผมลงคลิปนี้ไปเดี๋ยวต้องมีคนมาแน่นอนครับพี่รับเปล่าครับพี่ซื้อเปล่าพี่ซื้อไหมครับแน่นอนเยอะมากแน่นอนนะครับผมตอบตรงนี้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะครับเหรียญ1บาทปี33อ่ะโอ้โห FC ผมถามกันเข้ามา ใน Facebook เยอะมากครับว่าเอ้ยพี่เหรียญ1บาท33ราคาเท่าไหร่ถ้า ผ่านการใช้ไม่มีราคาซื้อขายครับแต่ถ้าเดี๋ยวนี้มันจะมีนักสะสมรุ่นใหม่นะที่เพิ่งเข้าวงการหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเหรียญ1บาทปี33สภาพ UNC คือไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยอาจจะมีราคาหลัก10ถึงหลักร้อยนะครับอยู่ที่ใครรับซื้อนะครับแต่ว่าต้องเป็นสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญ1บาทปี33ไม่มีราคาซื้อขายนะครับก็ ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยฝากเมนนิดนึงว่าฟังคลิปให้จบอย่าดูแต่หน้าปกนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเจอเม้นแบบพี่รับซื้อไหมครับซื้อจริงเปล่าผมมีเยอะคือแบบจะมาเจอเม้นอย่างเงี้ยจะแทบทุกคลิปนะครับซึ่งคนเหล่านั้นไม่ค่อยได้ดูคลิปผมจะไม่รู้ว่าเรียกว่า FC ดีไหมนะครับเพราะว่า อยากจะให้ฟังคลิปนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามแล้วก็มีหลายคนสงสัยเยอะนะครับผมเลยต้องมาตอบให้นะครับซึ่งตอบส่วนตัวมันตอบไม่ไหวจริงๆครับคนส่งข้อความมาวันนึงไม่รู้กี่เจ้านะครับขออภัยด้วยนะครับอยากตอบทุกคนเลยแต่ว่ามันตอบไม่ไหวจริงๆนะครับคนส่งข้อความมาวันนึงไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเจ้านะครับโหมันเยอะนะครับบางวันพีคๆก็เป็นพันๆเจ้าโอ้โหไม่รู้ว่า จะส่งอะไรมาเยอะมากนะครับก็ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ฟังคลิปผมอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ช่วยเมนให้นิดนึงนะครับว่า ฟังคลิปอย่าดูแต่หน้าปกเพราะไม่งั้นเนี่ยผมเจอจนปวดหัวเลยครับพวกที่ชอบถามซื้อจริงป่ะพี่ผมมีเยอะมีหนูมีค่ะหนูมีฉันมีฟังคลิปครับอย่าเพิ่งพูดว่ามีครับเพราะผมลงใน playlist ชัดเจนนะครับว่าเป็นคลิปตอบคำถามราคาเหรียญมีคนถามผมจริงๆนะครับว่าพี่เหรียญนี้เป็นแสนเหรียญนี้300,000จริงไหมมันมีคนถามจริงๆนะครับฉะนั้นก็ ฝากหน่อยก็แล้วกันนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่คนมันชอบถามกันนะครับก็คือถามไม่ว่านะครับแต่นักเลงคีย์บอร์ดด้วย เหรียญ10 บาทปี51ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนจริงไหมก็ไม่จริงนะครับคนถามกันโอ้ยถามกันเช้าถามกันเย็นเลยนะครับซึ่งไม่จริงนะครับหลายคนถามเฮ้ยพี่ผมมีเยอะซื้อจริงเปล่าเป็นแสนจริงไหมคือตอบให้เลยครับไม่จริงครับน้องมึงหาข้อมูลมาจากไหนเนี่ยขออภัยนะครับน้องหาข้อมูล คือน้องได้มาจากเว็บไหนก็ไปขายเว็บนั้นนะครับหรือว่า บางคนเนี่ยคือเห็นหัวคลิปอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่รับซื้อเหรอคืออ่านดีๆนะครับผมถามว่าจริงหรือไม่แปลว่ามันเป็นคลิปตอบคำถามนะครับฉะนั้นก็บอกเลยนะครับว่าเหรียญนี้ ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อนะวันนี้ผมมาตอบคำถามให้ FC ผมเฉยๆนะครับเหรียญ1บาทที่ผมรับซื้อนะครับจะมีเพียงเหรียญ1บาทปี29เท่านั้นนะครับเหรียญ1บาทที่ผมรับซื้อจะมีเพียงเหรียญ1บาทปี 2529 เท่านั้นนะครับนอกนั้นผมไม่เคยประกาศรับซื้อแม้แต่ครั้งเดียวนะครับฟังชัดๆนะครับเหรียญ1บาทที่ผมรับซื้อคือเหรียญ1บาทปี29เท่านั้นนะครับไม่เคยประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทปี33นะครับขอให้คุณเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหทุกวันนี้เจอเกรียนคีย์บอร์ดเยอะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าหากพูดอะไรไม่สุภาพผมขอโทษจริงๆนะครับทุกวันนี้เกรียนคีย์บอร์ดมาป่วนเพจค่อนข้างจะบ่อยค่อนข้างจะเยอะนะครับปวดหัวนะครับก็คือไม่ใช่ FC เราอะพวกแบบไม่ฟังคลิปอะพวกดูแต่หน้าปกแล้วส่ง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 มาก็คือเราจริงก็ไม่ว่านะครับส่งมาผมก็ไม่ได้ว่านะส่งมาไม่พอด่าอีกนะครับก็คือคุณไม่ฟังคลิปเองนะครับไม่งั้นผมจะอธิบายเป็นคลิปเพื่ออะไรจริงไหมครับก็โอเคประมาณนี้นะครับก็ใครมีเหรียญ1บาทปี29ส่งรูปมาขายที่ Facebook นะครับเมตตามหามงคลนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ใครเป็น FC ผมช่วยเม้นนิดนึงนะครับ ฟังคลิปอย่าดูแต่หน้าปกขอบคุณมากๆ ทุกการติดตามและการรับชม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ